ต่อไปมันต้องพริกไทยจันทร์แล้วนะ
ใช่กำลังดูว่า หนูแล้วอันเนี้ยมันไอ้ไอ้อย่างเงี้ยได้ไปไหนไปทำอะไรได้บ้าง
อ่าเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
แปรรูปเป็นชา
นี่ไงเป็นเป็นซองนี่เป็นซองนี่เอาไปชง
เพื่อ
เอาแล้วเอาไปโรยอะไรได้ไหม
ได้ครับจะจะวันนี้วันนี้
คนละอย่างคนละอย่าง
ครับ ครับ
คนละอย่าง
มันจะไปไปป่นได้
ถ้าโรยนี่ก็อีกแบบหนึ่ง
เอออันนี้แก้อะไร
เบิร์นครับ
เหรอ
ปรับสมดุลความดันไขมันก็
ความอ้วนได้ป่ะ
ได้ครับนี่โดยตรงเลยครับ ครับ
โดยตรงอะไรนี่คุยกับคนอ้วนเลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวถ้าถ้ารถถ้าดื่มประจำรถครับ เนี่ยเนี่ยเราเราเราใช้ที่ของดีเมืองพิจิตร
จริงป่ะ
เพราะว่าที่กำลังตั้งที่ว่าพิจิตรมีพริกไทยดี ไม่แพ้จันทบุรีอะไรประมาณนี้
เหรอ
ครับแล้วกำลังจะแปรรูปให้ให้ ให้คนชาติรู้จักครับ เดี๋ยวนี้ฝากฝากฝาก
ไม่ฝากได้ไหมซื้อได้ไหม
ฝาก ไม่ไม่ไม่ซื้อครับฝากนะครับมีพริกไทยดำแล้วก็ชาพริกไทยสองกล่อง
ขออนุญาต
ฮะ
ขออนุญาต
นี่แหละ
ขออนุญาตคุยได้ใช่ไหมคะหัวหน้าไม่ต้องมามองหน้า ขาย
ไม่ไม่ไม่เอา
ขาย
ฮะ
ซื้อค่ะซื้อปกติขายเท่าไหร่
ครับ ปกติปกติร้อย ร้อยสามสิบเอาแค่ร้อยเดียวพอนะไม่เยอะเอาแค่ร้อยเดียว อันนี้อันนี้อันนี้
ใช้ประจำ
ครับ
ใช้
อัน
เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ฝากครับอันนี้ฝาก
ฝากค่ะให้ว่านี่ฝากของแม่
มีพริกไทยดำผมจะเอาเอาตัวนี้ให้ แต่จะเป็นปีครับ ประชาพริกไทยดีครับตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าล้างหน้าเป็นฟันหนึ่งครั้ง แล้วมันจะร้อนท้อง
ใช่
ร้อนท้องแล้วมันจะขับปัสสาวะแล้วก็จะ
แอมกับจะปิดบอกไม่ใช่
ขับละเอียดด้วย
กินได้ทั้งวัน
ทำพิธีมอบ
ทั้งวันครับ
กินได้
แต่ว่าช่วงช่วงเช้าจะดีมาก
กินช่วงเช้าตอนท้องว่าง
ท้องว่าง ท้องว่าง ทานพริกไทยก่อนนะเอาไว้สองกล่องนะ
ไม่กล้ากินเพราะมันมีมันเห็นมีนี่มากแต่ไม่กล้ากินไม่รู้อะไรเอาไปโรยใส่ไอ้นั่น กลายเป็นว่าไปเอาเอาไปโรยอ่ะ เอาไปโรยใส่ของ
ครับครับถ้าถ้ารวยมันได้น้อยน้อยกว่าชาถ้าชาจะชาน้อยมาก
กินตังและซื่อ
ขอบคุณมาก
ครับตอนนี้กำลัง
ทีนี้ถ่ายเองเลยนะ
นี่ครับเรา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 ทำฟาร์ม เราปลูกเองดูแลเองครับเราแจกฟาร์ม
เออเดี๋ยววันหลังจะไปเยี่ยมเพิ่งรู้อ่ะ
พิจิตรเรา พิจิตรอ่าพิจิตรเราอยู่ตรงข้ามตรงข้ามวัดสมาบาทจะมีแปลงสวยงามมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกออกมาทางเมืองเก่า
ได้
มีแปลงครับ
ใช้ใช้เกาะเกาะตอหรือเกาะต้นไหนใช้เกาะตอตอปลูกหรือหรือเป็นต้น
นะ เสาเสาเสาปูนครับเสาปูนครับเสาปูนตกมากครับเก็บทั้งปีแล้วครับ
ใช้เสาปูนเหรอคะ ต้องต้องต้อง
จาก
รู้ได้ไงว่า
มันเปิดได้ เปิดได้ มันมีวิธีการเปิดถ้าเรารู้ดินรู้น้ำเราเปิด แล้วพริกไทยที่ของเราตั้งชื่อพริกไทยพิจิตร
นี่ยังเมื่อกี้ยังคิดว่าเป็นของปลอม ไม่ชอบกินพริกไทยอ่อนผัดใส่กับพริกแกง
ครับ
ลูกสาวชอบมาก คนกลางชอบทาน
ครับผมขอที่คุณด้วยนะครับ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม อ้าวทำไมมันติดผมอ่ะ
โอเคครับวันนี้ ท่านผู้ว่ามาเยี่ยมชม
ไทยทำเนียบเลยค่ะ
ครับ เป็น มหกรรมสินค้าโอท็อป มหกรรมสินค้าโอท็อป
เราคงจะใช้
ครับ
พิจิตร